สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ วันนี้มาคุยถึง วิธีที่ซื้อประกันรถยนต์ให้ถูกลงนะฮะ โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแนะนำหรอกครับ เพราะว่าการซื้อประกันที่มันถูกเกินไปบางครั้งมันก็ต้องมีเงื่อนไขต่างๆที่แลกมาด้วยครับ แต่ว่าลูกค้าหลายท่านเขาก็อยากได้เรื่องของประกันที่ถูก ผมก็แนะนำให้ท่านได้ครับ อย่างเช่นในกรณีของการซื้อประกันแบบระบุคนขับครับ แบบนี้จะทำได้เฉพาะประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ โดยการระบุคนขับนะฮะจะระบุได้ไม่เกินสองคน โดยเงื่อนไขของมันก็คือว่าถ้าเกิดในสองท่านเนี้ยไม่ได้ขับแล้วคนอื่นไปขับ แล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ฮะจะต้องรับผิดชอบร่วมกับบริษัท หกพัน ถึง แปดพัน บาทครับ ในส่วนนี้ต้องรับทราบไว้ด้วย แล้วก็ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของการต่อประกันที่เก่าหรือว่าการเปลี่ยนบริษัทแบบนี้ฮะก็ต้องเช็คก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราขับรถดีนะครับ แล้วก็ไม่มีการเคลมเกิดขึ้นเลยแบบนี้ฮะบริษัทเขาก็จะต่อพิจารณาให้เราในค่าเบี้ยที่ถูกลง เพราะว่าเรามีส่วนลดประวัติดี แต่ทีนี้เป็นส่วนที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเกิดว่าประกันนะฮะราคามันขึ้นเนื่องจากการมีเคลมต่างๆแบบนี้ฮะเราเราก็คอมแพร์บริษัทอื่นเอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนบริษัทได้มันก็จะคุ้มกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของการเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องเช็คดูในเรื่องของความมั่นคงของบริษัท แล้วก็ อู่ที่คอนแทคกับบริษัทครับว่า เราเป็นอู่ที่อยู่ใกล้เราไหมบริการของอู่เป็นไงครับ หรือว่าศูนย์เป็นยังไงบ้างนะฮะที่เราจะคอนแทคด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนบริษัทเพื่อให้เบี้ยประกันของเราถูกลง แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ รับเงื่อนไขครับ การรับเงื่อนไขค่าเสียหายส่วนแรกแบบนี้ครับ ประกันประเภทหนึ่งก็มีนะครับ โดยลักษณะถ้าเกิดเหตุจะต้องมีการชำระค่าเสียหายส่วนส่วนแรกขึ้นมา ถ้าอย่างรถใหญ่ก็จะมีบางครั้งก็จะระบุให้ ห้าหมื่น หรือว่ารถเล็กก็อาจจะระบุว่า สามพัน อะไรแบบนี้ฮะ แต่ก็ต้องรับทราบเงื่อนไขข้อนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะมีในส่วนที่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเราจะต้องมีส่วนที่ชำระด้วย และส่วนสุดท้ายก็คือ การเปลี่ยนประเภทของประกันนะครับ เพราะว่า ประกันที่ออกมาในช่วงปีแรกๆอะครับ จะเป็นซ่อมศูนย์ แต่ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นซ่อมอู่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเช็คดูกับอู่แล้วเราสบายใจว่าอู่คนเนี้ยที่เราติดต่อมาอยู่ในเครือแล้วคอนแทคมารู้จักกันดีว่า บริการดีหรือเทียบเท่ากับอ่า ศูนย์เลยแบบเนี้ยเราพอใจเราเปลี่ยนอู่ก็จะได้ลดค่าเบี้ยลงมา หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ออกมาเลยก็คือเราอาจจะเลือกเป็นประเภทสองพิเศษหรือสามพิเศษ ลดได้เป็นหมื่นเลยนะครับ อย่างอย่างถ้าเป็นรถเก๋งนี่ก็ห่างกันสามารถ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายเราได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ประกันประเภทหนึ่งกับประเภทสองพิเศษอ่ะความต่างก็ต่างกันนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าคุณไปขับรถถอยชนรั้วเบียดกำแพงฟุตบาทแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะเคลมได้ครับ ก็ต้องเช็คดูไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราขับปลอดภัยไหม เราขับใกล้บ้านไหม พิจารณาหลายๆอย่างฮะ โดยอาจจะปรึกษากับตัวแทนนายหน้าว่าผมเปลี่ยนดีไหม หรือว่าลองอ่านศึกษาข้อมูลเปรียบเทียบบริษัทต่างๆ แบบนี้ฮะ ก็จะทำให้ ท่านมีการพิจารณาการตัดสินใจได้ที่ดีขึ้นมากครับผม อย่างไรก็ฝากติดตามนะฮะใน Facebook ได้นะครับ โดยพิมพ์ Mahaheng ประกันภัยครับ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยภาษาประกันภัยเป็นภาษาไทยครับ ขอบคุณครับ